ในยุคที่เต็มไปด้วยฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า จะดีกว่าไหมครับ ถ้าการเลือกซื้อบ้านหรูสักหลังหนึ่งของคุณเนี่ยเป็นบ้านที่มีนวัตกรรมในการกรองอากาศ เพื่อให้ผู้อยู่อาศัยทุกคนเนี่ยได้รับอากาศที่บริสุทธิ์ตลอดเวลา ผมกำลังยืนอยู่ที่บ้านหลังนั้นครับ และนี่คือ Perfect Masterpiece Rama9-Krungthep Kreetha ครับ
วันนี้พวกเราทีมงานไปดูบ้านจะพาคุณผู้ชมไปดูบ้านเดี่ยวสุดหรู สอง ชั้นของทาง Property Perfect กับโครงการ Perfect Masterpiece Rama9-Krungthep Kreetha ตั้งอยู่บนถนนกรุงเทพกรีฑาตัดใหม่ สามารถที่จะเดินทางเข้าไปยังถนนพระรามเก้าได้อย่างง่ายดาย และโครงการยังตั้งอยู่ไม่ไกลจากรถไฟฟ้าด้วยนะครับ ความน่าสนใจของโครงการนี้คือนวัตกรรมกรองอากาศ ที่ทำให้มั่นใจได้เลยนะครับว่าบ้านหลังนี้เนี่ยมาพร้อมกับความปลอดภัยให้กับผู้อยู่อาศัยทุกคนแน่นอนครับ โดยบ้านหลังที่เราจะพาคุณผู้ชมไปดูในวันนี้นะครับ เป็นรูปแบบ Emperor บ้านเดี่ยว สอง ชั้น บนที่ดิน หนึ่งร้อยห้าสิบ ตารางวา พื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อยเก้าสิบสาม ตารางเมตร ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ สี่ ที่จอดรถ หนึ่ง ห้องอเนกประสงค์ หนึ่ง ห้องแม่บ้าน โดยบ้านหลังนี้นะครับมีการตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้ว ทั้งบริเวณสวนรอบบ้าน และบริเวณในตัวบ้านนะครับ จะสวยแค่ไหนเดี๋ยวเราไปชมข้างในกันเลยครับ
แล้วเราก็เข้ามาอยู่กันที่ภายในตัวบ้านกันแล้วนะครับ โดยบ้านหลังนี้เนี่ยพื้นที่ใช้สอยกว่า สามร้อยเก้าสิบสาม ตารางเมตรเลยนะครับ ประกอบไปด้วย ห้า ห้องนอน หก ห้องน้ำ แล้วก็มีห้องเมดนะครับ แล้วก็ครัวไทยให้เรียบร้อยเลยนะครับ ซึ่งจุดเด่นของบ้านหลังนี้อย่างที่ผมได้กล่าวไปตอนเปิดคลิปนะครับ ว่าบ้านหลังนี้มีจุดเด่นคือนวัตกรรมในการกรองอากาศนะครับ หลักการทำงานของเขาเนี่ยคือการดูดอากาศนะครับจากภายนอกเข้ามาทำการกรองเสร็จแล้วทำการดูดอากาศที่อยู่ภายในบ้านเนี่ยออกไปทำให้ผู้ที่อาศัยอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ มั่นใจได้เลยว่าอากาศที่คุณหายใจเข้าไปเนี่ยจะเป็นอากาศที่ผ่านการกรองมาแล้ว เป็นอากาศที่บริสุทธิ์แน่นอน ซึ่งผมมองว่าเทรนด์นี้ในอนาคตเนี่ยจะเป็นที่นิยมมากขึ้นเรื่อยๆครับ โดยเฉพาะโครงการบ้านหรูนะครับที่ราคาตั้งแต่ ยี่สิบ ล้าน สามสิบ ล้านขึ้นไปเนี่ยฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยจะเป็นอะไรที่มีโอกาสที่จะนำมาเป็นจุดขายของโครงการมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยปัจจุบันที่สภาพอากาศของประเทศเราเนี่ยค่อนข้างที่จะมีฝุ่นค่อนข้างเยอะ ดังนั้นการที่เรามีนวัตกรรมแบบนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่าคุณมีเครื่องกรองอากาศที่ติดอยู่ทั่วบ้านเลยนะครับ ซึ่งก็จะส่งผลนะครับให้คุณเนี่ยมีคุณภาพชีวิตหรือคุณภาพการอยู่อาศัยที่ดียิ่งขึ้นแน่นอนครับเดี๋ยวเราไปดูรอบๆบ้านกันเลยดีกว่าครับว่าจะตกแต่งไว้อย่างสวยงามแล้วก็น่าอยู่ขนาดไหนครับไป
มาดู living room ของบ้านหลังนี้กันก่อนเลยนะครับ โดยบริเวณโซนนั่งเล่นของบ้านหลังนี้เนี่ยก็จะประกอบไปด้วยโซฟาขนาดใหญ่นะครับ ที่สามารถที่จะ นั่งเล่นกันได้ทั้งครอบครัวเลย ด้านบนเนี่ยเขาก็ได้ทำการ built-in นะครับ เป็นช่องไฟสวยๆไว้แบบนี้ พร้อมกับ chandelier นะครับที่ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลย มาพร้อมกับทีวีนะครับ สามารถที่จะลากกระเป๋าเข้าอยู่ได้เลยนะครับ บ้านหลังนี้เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างเนี่ยครบหมดแล้ว โดยบริเวณโซนนี้เนี่ยสามารถที่จะเชื่อมออกไปยังโซนหน้าบ้านได้เช่นเดียวกันนะครับ ก็จะมีประตูนะครับที่สามารถที่จะเชื่อมกับบริเวณสวนด้านข้างได้เลย มุมนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของกระจกนะครับที่เวลาที่ลูกๆ หรือว่าสมาชิกในครอบครัวเราเนี่ยอาจจะวิ่งเล่นกันอยู่บริเวณสวน เราสามารถที่จะมายืนมองหรือว่ามาชมวิวตรงนี้ได้เช่นกันครับมาดูที่ผนังด้านข้างนะครับของห้องนั่งเล่น ตรงนี้เนี่ยจะเรียกว่าเป็น Legacy Zone ก็ได้นะครับ หรือว่าเป็นโซนแห่งความภูมิใจที่เราสามารถที่จะวางรางวัล วางประกาศนียบัตร หรือการได้อยู่ในนิตยสารต่างๆเนี่ยหรืออะไรก็ตามที่เป็นความภูมิใจของเรา สามารถที่จะเอามาวางโชว์ไว้ได้อย่างสวยงามเลยครับสำหรับมุมนี้ และที่ติดกับห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะยังมีห้องรับรองแยกออกมาอีกห้องหนึ่งนะครับ โซนนี้เนี่ยสามารถที่จะเป็นโซนที่เราเอาไว้ใช้เวลามีแขกมา หรือว่ามีลูกค้ามา เราต้องการที่จะให้เขามานั่งบริเวณนี้ก่อน ไม่ต้องไปถึงกับโซนที่เราเอาไว้พักผ่อนกันในครอบครัวนะครับ ซึ่งโซนนี้เนี่ยก็จะมีเพดานนะครับสูงกว่า หก เมตรเลยทีเดียวนะครับผมมาพร้อมกับ chandelier สวยๆแบบนี้เลย แยกกับโซนนั่งเล่นของเรานะครับ จะได้ไม่ต้องวุ่นวายกัน มาดูในโซนห้องรับประทานอาหารกันนะครับสำหรับบริเวณนี้เนี่ยโต๊ะทำอาหารเขาก็ได้ทำการตกแต่งไว้อย่างสวยงามแล้วนะครับ จัดเรียงไว้ให้ทั้งหมดเนี่ยแปดที่ครับ โดยด้านบนเนี่ยก็จะมีโคมไฟสวยๆเช่นเดียวกันครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะมีในโซนของเคาน์เตอร์บาร์นะครับ สามารถที่จะมานั่งเล่นนั่งจิบกันตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าถ้าหากว่ามีสมาชิกในบ้านเนี่ยที่ชอบทำเครื่องดื่มทำอะไรต่างๆ หรือว่ามีแม่บ้านมีอะไรที่คอยมาทำตรงนี้เนี่ยก็สามารถที่จะนั่งเล่นนั่งชิลบริเวณนี้ได้เลยนะครับ เรียกได้ว่าถ้าเป็นบรรยากาศตอนกลางคืนเนี่ยแล้วมีการเปิดเพลงอีกหน่อยเนี่ยตรงนี้เนี่ยคงจะเป็นจุดที่นั่งดื่มแล้วก็ฟินมากเลยนะครับ ถัดจากเคาน์เตอร์บาร์นะครับก็จะมีประตูนะครับที่เชื่อมออกไปในโซนของครัวไทยครับ เป็นโซนที่เราสามารถที่จะทำกับข้าวนะครับ แล้วก็ล้างจานเก็บของอาหารสดต่างๆ บริเวณนี้ได้ ซึ่งด้านหลังเนี่ยก็จะเชื่อมออกไปนะครับกับสวนด้านหลัง ซึ่งบริเวณนี้นะครับก็อาจจะเป็นโซนที่เราให้ maid นะครับมาเป็นคนจัดการได้นะครับ ผมจัดเตรียมอาหารต่างๆ ให้เราได้นะครับ เพราะว่าก็จะมีประตูด้านหลังนะครับที่เชื่อมไปกับห้อง maid ได้อีกทางหนึ่งนะครับผมเรียกได้ว่าแยกกันชัดเจนเลยนะครับ ทำให้กลิ่นเนี่ยไม่รบกวนเข้าไปในบ้านนั่นเองครับ หลังจากดูห้องครัวกันไปแล้ว เรามาดูห้องนอนที่ชั้นล่างกันต่อนะครับ โดยห้องนี้เนี่ยเขาก็ออกแบบมาให้เหมาะสมกับผู้สูงอายุครับ มาพร้อมกับเตียงขนาด ห้า ฟุตนะครับ แล้วก็บริเวณหัวเตียงก็จะมีการตกแต่งโคมไฟต่างๆไว้เรียบร้อยแล้ว มีช่องแสงนะครับ ให้ห้องนี้เนี่ยได้รับแสงของธรรมชาติตลอดเวลาครับ แล้วก็ในส่วนของสเต็ปต่างๆในห้องนี้เนี่ยก็ไม่ต้องกลัวครับ เพราะว่าเขาได้ออกแบบมารองรับการใช้วีลแชร์ต่างๆเรียบร้อยแล้ว ห้องน้ำก็เช่นกันนะครับ ทุกอย่างเนี่ยออกแบบมาเพื่อให้รองรับกับผู้สูงอายุหมดแล้วครับ
เมื่อขึ้นมาที่ชั้นสองนะครับเราก็จะมาเจอกับบริเวณ living room อีกจุดหนึ่งนะครับซึ่งก็เป็นจุดที่เราสามารถที่จะนำทีวีมาติดไว้หรือว่าเป็นจุดที่เราสามารถที่จะมานั่งรวมตัวกันนะครับก่อนที่แต่ละคนเนี่ยจะแยกย้ายกันไปเข้าห้องนอนของตัวเองโดยชั้นสองเนี่ยก็จะมีห้องนอนอีกทั้งหมดสี่ห้องนอนนะครับจะเป็นหนึ่ง master bedroom แล้วก็จะเป็นอีกสามห้องนอนย่อยซึ่งแน่นอนว่าแต่ละห้องมีห้องน้ำในตัวแล้วก็ตกแต่งไว้อย่างเรียบร้อยแล้วแต่ละห้องจะสวยอย่างไรบ้างเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยครับไปกันครับ
มาดูห้องนอนแรกบนชั้นสองกันเลยนะครับ ห้องนี้นะครับก็จะตกแต่งเป็นสไตล์โทนสีเข้มนะครับ มาพร้อมกับเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุต ในโทนบรรยากาศสีเทาๆนะครับ แล้วก็บริเวณผนังเนี่ยก็จะมีลายนะครับ เป็นลายหินอ่อนสวยๆแบบนี้เลยนะครับ ก็จะตกแต่งพร้อมอยู่เรียบร้อยแล้วนะครับ มีในส่วนของมุมที่สามารถเอาไว้นั่งทำงานได้ แล้วก็แน่นอนว่ามาพร้อมกับห้องน้ำในตัวด้วยครับสำหรับห้องนอนแรก ห้องนอนต่อมาจะตกแต่งในสไตล์ที่มีความมินิมอลแล้วก็มีความน่ารัก มีความอ่อนหวานมากยิ่งขึ้นนะครับ โดยโทนสีของห้องนี้เนี่ยก็จะเป็นโทนที่มีความสบายๆมากขึ้น หัวเตียงเนี่ยก็จะมีระแนงสวยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสเต็ปนะครับให้เดินขึ้นมาแบบนี้ได้นะครับ เรียกได้ว่าเป็นห้องที่มีความเก๋แล้วก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับในการตกแต่งสำหรับสมาชิกที่ชอบแนวหวานๆหรือว่าแนวน่ารักๆแบบนี้ห้องนี้ก็เหมาะเลยครับ มาที่ห้องนอนต่อมากันนะครับสำหรับห้องนี้ก็ออกแบบในสไตล์เรียบๆนะครับโทนสีเป็นในโทนของสีเทาแล้วก็มีแซมด้วยสีเบจนะครับทำให้ห้องนี้เนี่ยก็ดูมินิมอลมินิมอลขึ้นมานะครับมาพร้อมกับโต๊ะเครื่องแป้งนะครับที่สามารถที่จะนั่งแต่งหน้าหรือนั่งทำอะไรบริเวณนี้ได้นะครับแล้วก็บริเวณหัวเตียงก็จะบุผนังมาแบบนี้นะครับทำให้ใช้งานได้อย่างอเนกประสงค์มากยิ่งขึ้นครับแล้วก็แน่นอนว่าทุกห้องที่ผมพาชมเนี่ยมีห้องน้ำในตัวหมดครับ แล้วเราก็มาถึงในส่วนของ Master Bedroom กันแล้วนะครับสำหรับบ้านหลังนี้ ซึ่งห้องนี้เนี่ยก็ตกแต่งไว้อย่างสวยงามเลยนะครับ มีหน้าต่างให้เราสามารถที่จะดูวิวข้างนอกได้ แล้วก็ที่สำคัญเลยห้องนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Walk-in Closet นะครับ ซึ่งจุดเด่นของ Walk-in Closet ที่นี่นะครับก็คือจะมีการแยกในส่วนของคุณผู้ชายกับคุณผู้หญิงไว้อย่างชัดเจนนะครับทำให้เวลาที่เข้ามาในโซนแต่งตัวเนี่ยเครื่องใช้ของใช้ต่างๆเนี่ยก็จะถูกแยกกันอย่างเป็นสัดเป็นส่วนเลยนะครับสามารถที่จะเก็บกระเป๋าแบรนด์เนมเก็บชุดอะไรต่างๆได้อย่างเพียงพอเลยทีเดียวครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับ Perfect Masterpiece Rama9-Krungthep Kreetha ที่พวกเราไปดูบ้านพาคุณผู้ชมมาชมในวันนี้สำหรับผมนะครับบ้านหลังนี้เนี่ยจุดเด่นของเขาหลักๆเลยก็คือในเรื่องของระบบ Airflow นะครับที่ใช้ในการกรองอากาศในตัวบ้านทำให้เราได้รับอากาศที่บริสุทธิ์อยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญเลยคือในเรื่องของการเดินทางที่สะดวก ทำเลบริเวณนี้สามารถที่จะเดินทางไปยังพระรามเก้าได้อย่างง่ายมากเลยนะครับ แล้วก็สามารถเดินทางไปยังรถไฟฟ้าได้เพียงไม่กี่นาทีเท่านั้นครับ เรียกได้ว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนที่รวบรวมคนที่ประสบความสำเร็จทางด้านของธุรกิจนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือชาวต่างชาติ ดังนั้นสภาพแวดล้อมของที่นี่เนี่ยมั่นใจได้เลยครับว่าคุณจะได้อยู่ท่ามกลางรายล้อมคนที่ประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ทุกการใช้ชีวิตครับสำหรับใครที่สนใจเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้ สามารถที่จะติดต่อพวกเราทีมงานไปดูบ้านได้ที่ ไลน์ โอ เอ ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ถ้าอยากให้พวกเราไปรีวิวบ้านหรูที่ไหน สามารถที่จะคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือทัก ไลน์ โอ เอ มาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ผมเติ้ลจากไปดูบ้านขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ